หกสิบสี่ จะล่าช้าเพียงเพียงแต่ไม่ส่งผลกระทบกับโครงการต่อเนื่อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของรถยนต์ นะครับ ซึ่งเป็นเชฟโซนิก นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะฮะเครื่องติดจะมีเสียงดังมาก นะครับ จะมีเสียงดังผิดปกติ นะครับ ตรงบริเวณข้างเครื่องยนต์นะครับ ขวากล่าง นะครับ มีเสียงผิดปกติดังมากนะครับ แล้วก็ทำให้รถไม่มีแรง นะครับ จนไม่กล้าสตาร์ทต่อ นะครับ ต้องดับเครื่องนะฮะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ เราได้รื้อนะครับ อุปกรณ์ตัวหน้าออกไป นะครับ นะฮะเรารื้อออกไป นะครับ แล้วเราก็ มาหมุนนะครับว่า อะไรที่มันทำให้เกิดปัญหาเสียงดังผิดปกตินะครับ ดังเยอะนะฮะ อ่าลองหมุนเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูนะฮะ อ่าหมุนไป นะฮะ เห็นอะไรกันหรือเปล่านะฮะไม่ทราบว่า เห็นอะไรกันบ้างหรือยังนะครับ ลองดูนะฮะ เสียงดังแก๊ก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 นะฮะท่อไอเสียนะครับ บริเวณ ลิ้นที่ควบคุมท่อไอเสียนะครับ เราเราลิ้นที่ควบคุมท่อไอเสีย นะฮะ นะฮะก็คือ เฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ผิดปกตินะลองดูนะฮะ นะฮะเห็นไหมครับ พอเราหมุนไปอีกนะฮะเห็นไหมครับเรา เราลิ้นก็จะไม่หมุนนะฮะ นี่ครับ มันดีดนะฮะตัวนี้ไม่ไม่หมุนนะเห็นไหมพอเราหมุนแป๊บมันก็ยังไม่หมุนนะฮะเห็นไหมครับอ่าหมุนตาม อ่าตัวนี้เป็นตัวที่จับ นะครับ ตัวนี้ฮะเป็นเงี้ยเงี้ย นะครับ มันเป็นตัวที่ควบคุมของเซ็นเซอร์การจุดระเบิด นะครับ แล้วก็ ควบคุม ในตัวควบคุม วี วี ที ไอ ด้วยนะครับ แล้วก็การจุดระเบิด ของเครื่องยนต์นะครับ ศูนย์ใต้บนนะฮะอ่ะหมุนอีกหน่อยหนึ่ง นะฮะ อ่ามีเสียงดังงี้นะฮะพอมีเสียงดังเราสังเกตดูนะครับ พอเราหมุนปั๊บ เพลาตัวนี้ไม่หมุนนะฮะนะครับ นะฮะอ่าหมุนละ อ่าหมุนต่อไปครับเห็นไหมเพลามันจะไม่หมุนนะครับ แล้วก็ เว้นช่วงระยะห่าง นะครับ มันถึงจะหมุนนะฮะ พอติดเครื่องยนต์นะครับ มันเสียงดังมากนะครับ นี่คือปัญหาอีก หนึ่งสาเหตุของ รถยนต์เชฟนะฮะ